สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะฮะ กำลังจะออกไป สอนการแสดงเด็กแล้ว <coughs> ตอนนี้เรามาพูดถึง เรื่อง การสวดมนต์กันนะฮะ ปกติ มันจะมีบาลีอยู่ท่อนหนึ่งที่เราสวดมนต์นะครับ ก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินะฮะ ก็คือสรณะอื่นใด ของข้าพเจ้าที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นสัจจวาจานะฮะ ที่เวลาเราท่องเป็นการบอกว่า พระพุทธเจ้านี่คือ ที่สุดของเราแล้ว นะครับ เราจะไม่มีที่พึ่งอื่นใด นะครับ ก็หมายถึงพวก ไสยศาสตร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นสัจจวาจา ที่เป็นท่องเป็นชัยมงคลกับตัวเอง แต่ถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นด้วยล่ะ เช่น บางคนก็นับถือ เนี่ย อย่างผมเนี่ยข้างหลังก็จะมี พระพิฆเนศใช่ไหมฮะ บางท่านก็จะนับถือ เจ้าแม่กวนอิม ผิดไหม ผิดไหมฮะ มันเป็นการขาดสรณคมหรือเปล่า มีดนตรีด้วยป่ะ เวลาตื่นเต้น ดนตรีไม่ค่อยจะเหมาะนะฮะ ถ้าอย่างนั้นมันเป็นการขาดสรณคมหรือเปล่า ไม่ขาดนะฮะ มันเป็นการเพิ่มสรณะ มันเป็นการเพิ่มสรณคมนะครับ เป็นสรณคมที่4 ดีครับ เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ไม่ได้ขาด ไม่ผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่า เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ท่านก็เป็นเทวดา เทวดา นุสติกรรมฐานนะครับ หรือ พระพิฆเนศนะครับ ก็เป็นเทวดานะครับ เป็นเทพนะครับ ก็อยู่ในอนุสติกรรมฐานเหมือนกันนะครับ ก็กราบไหว้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แต่ให้แยกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เวลาสวดมนต์นะครับ ก็เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิ ขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะครับ พอท่องเสร็จแล้วก็ เราจะไปต่อตรง เจ้าแม่กวนอิม หรือพระพิฆเนศก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็น พอถึงพระพิฆเนศก็เป็นคเนศวรสรณังคัจฉามิ เจ้าแม่กวนอิมก็เป็นกวนอิมสรณังคัจฉามินะครับ เพราะว่าท่านก็เป็น เทพนะครับ เป็นเทวดาอนุสติอยู่แล้วนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่มมาเป็นสรณะที่ 4 นะครับ เราสามารถ ระลึกไหว้ได้คิดได้ นะครับ ในสิ่งดีๆเนี่ยเรามีครูบาอาจารย์เรามีเพิ่มขึ้นนะครับ มีมิตรที่ดี มีครูบาอาจารย์ที่ดีมากยิ่งขึ้น ก็ดีครับ เห็นไหม เรามีผู้ใหญ่ดูแลเราเยอะๆเนี่ย มันก็ดีกว่าที่เราจะเป็นแบบว่าโอ๊ยฉันจะต้องเป็นศิษย์ ตรงนี้อยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เช้านี้ก็ แค่นี้นะครับ จะไปทำงานแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย